สวัสดีครับพี่น้องวันนี้พบกับผมวีรพลคล้ำบุญลือ วันนี้เราอยู่กับ 5 Minutes with Jesus Podcast เติบโตไปด้วยกันกับพระเยซูคริสต์ ตอนนี้ผมตั้งชื่อไว้ว่านิ่งสงบสยบเคลื่อนไหว พี่น้องครับ วันนี้เราอยู่ในโลกที่ต้องเร็ว ทุกอย่างต้องรวดเร็วฉับไว แล้วก็ต้องการความรวดเร็วในการตัดสินใจต่างๆสั่งของปุ๊บต้องได้ปั๊บ ส่งข้อความแล้ว คนต้องได้รับทันที ได้รับแล้วต้องอ่านอ่านแล้วต้องนำไปปฏิบัติ โทรศัพท์ไป3ครั้ง ต้องติด ถ้าไม่รับแล้วก็อาจจะไม่พอใจ เวลาเดินทางเราต้องไปถึงจุดหมาย รวดเร็วที่สุด อย่างมีประสิทธิภาพที่สุด นี่คือความจริงของสังคม ในปัจจุบันนี้ แต่พระวจนะของพระเจ้าที่ผมอยากจะหยิบยกมาพูดคุยกับพี่น้องในวันนี้คือสดุดีบทที่ 46 ข้อที่ 10 จงนิ่งเสียและรู้เถิดว่าเราคือพระเจ้าเราเป็นที่ยกย่องท่ามกลางประชาชาติเราเป็นที่ยกย่องในแผ่นดินโลก พระวจนะของพระเจ้าตอนนี้บอกให้เรานิ่งสงบ นิ่งสงบต่อสถานการณ์ต่างๆที่เข้ามาอย่างรวดเร็ว ช่วงนี้มีข่าวสารมากบางครั้งก็มากเกินไป ทำให้บางครั้งเราฟังข่าว แล้วรู้สึกว่าเครียด กังวล ท้อแท้ พระวจนะของพระเจ้า ได้บอกเอาไว้ดังนี้ว่า จงนิ่งเสียและรู้เถิดว่าเราคือพระเจ้า คำว่ารู้หมายความว่ารู้จักหรือสนิทสนมกับพระเจ้า เป็นความรู้จักในแบบที่เดินกับพระเจ้าและมีประสบการณ์กับพระเจ้าในทุกๆวัน ยิ่งเวลาผ่านไป เมื่อเราเจอสถานการณ์ยากลำบากมากขึ้นเรื่อยๆแล้วเราผ่านไปได้ความเชื่อของเราก็จะแข็งแกร่งขึ้น เมื่อเราเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์ ในฐานะที่พระองค์เป็นพระเจ้าและพระผู้ช่วยให้รอดของชีวิตของเรา ความมั่นใจ หรือความนิ่งนั้นก็จะเกิดขึ้นมาจากภายในสู่ภายนอก ไม่เพียงเท่านี้พระวจนะของพระเจ้า ยังกล่าวต่อไปอีกว่า เราเป็นที่ยกย่องท่ามกลางประชาชาติ เราเป็นที่ยกย่องในแผ่นดินโลก หมายความว่าพระเจ้าเองทำสิ่งที่คนยกย่อง ดังนั้นสิ่งร้ายไม่ได้มาจากพระเจ้า อาจมาจากมนุษย์หรือมาจากมาร เช่นเดียวกับโรคภัยไข้เจ็บชื่อว่า COVID-19 นี้ วันนี้ท่านนิ่งขนาดไหน ท่านวางใจในพระเจ้าขนาดไหน ผมมีตัวอย่างจากพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมลูกาบทที่ 10 ข้อที่ 38 ถึง 42 มาเล่าให้พี่น้องฟังนะครับ ช่วงนั้นเป็นช่วงเวลาที่พระเยซูคริสต์และคณะไปเยี่ยมบ้านของมาธาและมารี เมื่อพระเยซูกับสาวกเดินทางไป พระองค์ ทรงเข้าไปในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง และหมู่บ้านนั้นเองมีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อมาธาต้อนรับพระองค์เข้าไปพัก ที่บ้านของตน มาธามีน้องสาวชื่อมารีและมารีก็นั่งอยู่ใกล้พระบาทของพระเยซูคอยฟังถ้อยคำของพระองค์ แต่มาธาวุ่นวายอย่างมากกับการปรนนิบัติจึงมาทูลพระองค์ว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์ไม่สนพระทัยหรือที่น้องสาวของข้าพระองค์ ปล่อยให้ข้าพระองค์ปฏิบัติอยู่คนเดียวขอพระองค์สั่ง ให้น้องมาช่วยข้าพระองค์ด้วย แต่องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสตอบนางว่ามาธามาธาเอ๋ยเธอกระวนกระวายและร้อนใจหลายอย่างเหลือเกิน สิ่งจำเป็นนั้นมีเพียงสิ่งเดียวและมารีก็เลือกเอาส่วนที่ดีนั้นใครจะมาชิงไปจากเธอไม่ได้ ครับ เราอาจจะร้อนใจหรือกระวนกระวายในหลายอย่างเหลือเกินไม่ว่าจะเป็นสุขภาพการงานความสัมพันธ์ความเป็นอยู่การต้อนรับแขกระเบียบพิธีการต่างๆและสิ่งต่างๆในทำนองนี้นะครับซึ่ง สิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นองค์ประกอบทั้งสิ้น แต่สิ่งที่จำเป็นนั้น มีเพียงสิ่งเดียวครับ สิ่งที่จำเป็นนั้นคืออะไร สิ่งจำเป็นนั้นคือการรับฟังพระวจนะของพระเจ้าด้วยความเชื่อ เชื่อวางใจใน องค์พระผู้เป็นเจ้า และ นำไปใช้ในชีวิตอย่างเกิดผล ดังนั้น ถ้าเราเชื่อวางใจในพระเจ้าแล้ว ผลลัพธ์ที่ได้ออกมา จะเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากมาย เราลองดูกันนะครับ เป็นความจริงที่คณะของพระเยซูคริสต์เนี่ยมาที่บ้านของมารีอาจจะมากันหลายคนนะครับถ้าเป็นพระเยซูคริสต์กับสาวกอีก12คนก็ยังน้อยมากัน13คน ด้วยความที่รักและนับถือพระเยซู มาธาก็เลยรีบไปปฏิบัติ แต่จะดีกว่าไหม ถ้ามาธาถามพระเยซูว่า พระองค์ จะทำอะไร จะให้ดิฉันช่วยทำอะไรไหม เพราะว่าพระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าและพระผู้ช่วยให้รอด พระเยซูคริสต์จะมีคำตอบให้มาธาอย่างแน่นอน เพราะอย่าลืมว่าจุดประสงค์ที่พระเยซูคริสต์มาที่บ้านของมารีมาธานั้น มาเพื่อกล่าวพระวจนะของพระเจ้า และอย่า ลืมว่า พระเยซูคริสต์เคยเลี้ยงคน 5,000 คน ด้วยขนมปัง 5 ก้อนกับปลา 2 ตัวมาแล้ว เรื่องแค่นี้ไม่ได้เป็นเรื่องลำบากเลยสำหรับพระเยซูคริสต์ วันนี้เรากำลังกระวนกระวายวิตกกังวล ในสิ่งใดหรือไม่ ผมขอท้าทายพี่น้อง ให้มาเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์ พระเจ้าจะทรงดูแลท่านช่วยเหลือท่านอุ้มชูท่าน ขอเพียงท่านกลับใจใหม่จากวิถีชีวิตเก่าเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์แล้วก้าวต่อไปกับพระองค์ แล้วพี่น้องจะมีความสุขขึ้นอย่างแน่นอน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม 5 Minutes with Jesus Podcast เติบโตไปด้วยกันกับพระเยซูนะครับ หากพี่น้องต้องการศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของพระเยซูติดต่อมาทาง Inbox ใน Facebook ของคริสตจักรสามัคคีธรรมได้วันนี้ลาไปก่อนขอพระเจ้าทรงอวยพรสวัสดีครับ